สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่เราก็จะมาลองวาดแนวต่างโลกกันบ้างนะครับ <laughs> กับเรื่องนี้เลยครับริมูรุนะครับเกิดใหม่ทั้งทีก็ตูก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งก็เป็นอนิเมะแนวต่างโลกนะซึ่งแบบกลับไปเกิดใหม่อะไรทำนองเนี้ยเออก็เกิดใหม่หลายโลกแล้วนะว่าจะเป็นโลกโอชิโลกอะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> อันนี้ก็จะมาเกิดมาเป็นสไลม์นะซึ่งก็เป็นการ์ตูนชื่อดังนะแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูอีกเช่นเคยนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้จบหรือยังไปผมก็ไม่รู้นะ มาเดี๋ยวเรามาลองวาดตัวเอกกันก่อนครับ ตัวเอกก็มีชื่อว่าริมูรุนะเออ มามาวาดโดยการวาดทรงกลมนะ มีเส้นตรงแนวตั้งมีเส้นจมูกแนวนอนคือเส้นตานะครับ นี่แล้วก็ขึ้นโครงหน้าปกติเลยนะ แล้วก็วาดตาประมาณนี้กำหนดโครงตาไปก่อน อ่า นี่ตาก็จะโตๆนิดนึงนะครับ สำหรับความเป็นมาของตัวเอกนี่ผมก็เรียกว่าไม่รู้เลยนะเออมาถึงก็วาดเลยอ่ะ <laughs> แต่ลักษณะขอบตาก็จะเป็นขอบตาเป็นสีนะ ฉะนั้นผมก็จะไม่ถมให้มันดำนะครับ ก็จะเว้นแบบเป็นขนานกันอย่างเงี้ย หนาๆหน่อยอ่ะประมาณเนี้ย แล้วตัวเอกนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ เออแต่มันก็น่าเป็นผู้ชายนะ เออ แต่ว่าเออหน้าตานี่จะรู้สึกเหมือนจะจะเป็นผู้หญิงอ่ะ เออ หน้าตาดูคล้ายผู้หญิงนะ เป็นชายหน้าสวยนะ น่าจะนะเออผมก็ยังไม่ค่อยรู้อ่ารายละเอียดคร่าวๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาวาดกันครับ อ่า ถึงแม้จะไม่รู้จักเอ่อไม่เคยได้ดูนะ ก็สามารถวาดตามได้นะครับอืม เพราะว่าเราไม่ได้เน้นวาดให้เหมือนนะ <laughs> ลองวาดดูก่อนไม่เสียหลายนะครับ อันครั้งแรกอาจจะวาดแล้วมันไม่ได้ feeling นะแต่ครั้งที่สองเดี๋ยว feeling ก็มานะครับแล้วครั้งที่สามถ้าเราได้ยิ่งเคยดูนะรับรองโอ้โหจัดเต็มเหนียวแน่นอนครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบ ลองลองก่อนนะ จมูกก็เล็กๆหน่อยนะเออมันทำให้ ตาโตๆจมูกเล็กๆปากยิ้มๆอย่างเงี้ยมันจะยิ่งดูเหมือนกับหน้าผู้หญิงเลยอ่ะ เออเนี่ยประมาณเนี้ย โอเค ต่อไปก็วาดคิ้วนะค่อยๆเติมคิ้วก็เนี่ยหนานิดเดียว แต่รู้สึกว่าเกิดเป็นสไลม์นะสไลม์สไลม์มันก็เหมือนกับเป็น monster ระดับเอ่อลูกกระจอกนะตัวเล็กๆเลเวลต่ำๆนะ แต่รู้สึกว่าจะเกิดเป็นสไลม์ครั้งนี้นี่น่าจะแบบ <laughs> น่าจะโคตรโกงอ่ะเออ นี่ครับ พอหลังๆชอบเกิดใหม่เป็นตัวกระจอกกระจอกนี่แต่จริงๆแล้วนี่โคตรจะโกงครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสไลม์ที่ มันโกงอ่ะ <laughs> อ่า คือช่วงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นการ์ตูนกระแสแนวเกิดใหม่เยอะนะแล้วชอบเกิดใหม่เป็นแบบประหลาดประหลาดอ่ะเออ เกิดใหม่เป็นแบบออกมาเป็นแบบ ลูกกระจอกบ้างตัวง่อยๆบ้างหรือเป็นชาวบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าความสามารถนี่แบบ แบบเกินอาชีพอ่ะ <laughs> เกินเกินแบบเกินเกินขีดจำกัดของไอตัวที่มันเกิดอ่ะเออ มันทำให้รู้สึกว่ามันเทพเกินครับขนาดเป็นสไลม์มันยังเทพเลยบางทีเกิดเป็นกอบลินกอบลินก็เทพอะไรเงี้ยเกิดเป็นชาวบ้านชาวบ้านยังเลเวลเก้าสิบเก้าเลยนะ <laughs> ว้านี่ทรงผมของริมุรุครับ นี่ก็จะแบบยาวๆนะ แหลมๆทรงแบบนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ที่ลำบากคือมันจะทรงผมมันจะยาว ระหว่างทรงผมหัวตั้งชี้เดกับทรงผมยาวๆอันไหนมันวาดยากกว่ากันนะ ผมว่าไอ้ทรงผมที่ตั้งตั้งชี้เดเป็นซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย มันจะคุมควบคุมทิศทางได้ลำบากกว่านะส่วนไอ้ผมยาวๆข้างหลังเนี่ยมันอาจจะแบบเราจะปัดมั่วยังไงก็ได้นะไม่ค่อยมีคนสังเกตแต่หัวตั้งๆนี่ถ้าตั้งชี้เดผิดรูปนี่ กลายเป็นคนละคนเลยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น Anatomy อนาถานะครับนี่ร่าง body ขึ้นมาเลยครับ นี่ขานี่คือเส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างนะครับปุ๊บแล้วก็เป็นเท้า ก็ร่างง่ายๆไปก่อนนะ เนี่ย เพื่อให้ดูสัดส่วนนะว่าเรามัน เนี่ย ไอตัวโครงสร้างเราเนี่ยมันพอดีกับกระดาษที่เรากะไว้ไหม ปกติแล้วผมก็พยายามจะวาดเต็มตัวนะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดตั้งเต็มตัวนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองดูอ่าโอเคให้มันสมส่วนกันหน่อย การวาดเต็มตัวเนี่ยมันมันมันให้ feeling นะผมชอบผมชอบขยับ action นะเออพูดง่ายๆนะผมไม่ชอบวาดครึ่งตัวสักเท่าไหร่นะเออมันก็จะมีวาดบ้างนะแค่หัวกับตัวแต่โดยหลักๆแล้วผมชอบวาดทั้งตัว ผมเป็นคนที่ชอบวาดทั้งตัวนะครับ เนี่ยผมชอบดู action เนี่ย ปึ๊บ ถึงแม้ว่าผมจะวาด action ไม่ค่อยสวยนะเออแต่ก็แกก็ดันทุลังวาด action นะ <laughs> มันสนุกดีนะ จะวาดเบี้ยววาดบูดเบี้ยววาดเอ่ออะไรก็แล้วแต่นี่อย่าไปสนใจนะมันเป็นเรื่องปกติของการวาดรูปนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าโพกคอมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอลบก่อนลบคอทิ้ง ชุดมันคือมันจะมีแบบมีผ้าพันคอ ผ้าพันคอก็จะแบบ เอ่อยุ่ยๆหน่อยนะ แต่ผมว่านี่อาจจะดูแหลมๆเหมือนขนเม่นนะ <laughs> เนี่ย จริงๆแล้วมันมันไม่ได้แหลมเพี้ยวแล้วคมนะไม่ใช่นะเออมันแค่เป็นเหมือนกับ รอยให้ดูเหมือนเป็นรอยผ้านะ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ผมพูดไปปุ๊บเสร็จแล้วเนื้อเรื่องแม่งไอ้ตรงไอ้ตรงผ้าพันคอมันแหลมจริงนะ <laughs> เนี่ยมันแค่เหมือนกับเป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเดีย รอยผ้าเออ หวังว่าคงไม่ใช่หนามนะ อ่า เนี่ยประมาณเนี้ย ส่วน detail เสื้อผ้าก็ถือว่าพื้นๆนะ ไม่ยากอะไรมาก นี่ ฉีกอย่างนี้เลย เป็นชุดหนึ่งที่เหมือนกับ อ่า เหมือนกับเป็นเสื้อคลุมอะนะ ปุ๊บ ใส่มา เนี่ย ก็วาดแบบใส่เสื้อผ้าครับ ง่ายๆ นี่ เพิ่มรอยยับตรงช่วงบริเวณสะโพกสักนิดนึง อืม เพราะผมจะวาดให้มือมันเท้าสะเอวนะ เนี่ย ประมาณเนี้ย อืม เห็นไหมครับ เวลาเรามีโครงเนี่ย มันทำให้เราวาดง่าย แล้วก็สัดส่วนดูไม่เพี้ยนจาก จากความเป็นจริงเท่าไหร่นักนะ อันนี้ก็เป็นรอยยับ เห็นไหมครับ ยับก็ยับบริเวณตรงที่มันเป็นพวกจุดขยับอะ เนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบข้อมือนะ ข้อมือมันก็จะมีแบบเนี่ย เหมือน เหมือน เหมือนผ้ามาพันนะ แล้วนี่ก็เป็นรอยผ้าที่มันยับยับนะ แต่มันอาจจะดูแหลมๆอ่ะ <laughs> พูดไม่ถูกว่ะ ดีเทลก็ประมาณเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย อ่า แล้วนี่ก็คือลายมันนะ ลายแขนเสื้อ อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกันครับ อ่า การที่เราจะวาด เอ่อ character ที่ขยับท่าทางได้นะ ผมว่าเร็วที่สุดก็คือเราจะต้องไปหาซื้อโมเดล action figure นะ ราคาถูกๆสักตัวหนึ่งอ่ะ มาจับขยับแล้วดูมุมมองแล้วเราก็วาดตาม วาด anatomy ตามนะ มันจะง่ายกว่าและเร็วกว่าที่มานั่งนึกเองนะ โอ้โห ถ้านั่งนึกเองนี่ โอ้โห นานอ่ะ เพราะบางทีหัวเรามัน มันไม่จินตนาการถึงภาพนะ แต่ถ้าเรามีต้นแบบเนี่ย มันทำให้เรามองได้ง่ายนะ ไม่ต้องนึกเยอะนะ เนี่ย ประมาณเนี้ย อ่าฮะ ตัวจะผอมๆหน่อยนะ เห็นผอมอย่างนี้นะ แต่ว่า โอ้โห พลังโกงชิบเป่งอ่ะ <laughs> เดินลายไปครับ ลายก็จะเป็นแค่ขีดๆนะ ขีดถูกขีดผิดก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ <laughs> ตอนนี้ขีดไปก่อนนะ เพราะการวาดสายลวกนี่คือไม่ได้ไม่ได้เน้นวาดตามต้นฉบับสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราอาจจะมีหลงหลงลืมลืมนะ แต่ถ้าอยากให้เหมือนเราก็ไปเช็คอีกทีหนึ่งได้นะ หลังไมค์นะ ตอนนี้ก็คือวาดให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะ ว่าเราควรจะวาดมีอะไรบ้างทำนองไหนนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวผิดพลาดนะ เพราะว่าการผิดพลาดก็คือการเรียนรู้นะ มันทำให้เราพัฒนานะ เพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเราพลาดนะ หากเราไม่ยอมว่าเราไม่ยอมรับว่าเราพลาดนะ มันก็จะพลาดอยู่วันยังค่ำนะ เพราะเราจะไม่ยอมปรับปรุงตัวเอง แต่ถ้าเรายอมรับว่าตัวเองพลาดเนี่ย มันก็จะปรับปรุงนะ แล้วเราจะทำไม่ทำพลาดซ้ำสองนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องจำไว้ครับว่าสิ่งที่เราทำพลาดเราควรอย่าไปทำซ้ำนะ เนี่ย ยกเว้นแต่ว่าเราจะจงใจอ่ะ <laughs> อ่ะตรงนี้ช่วงขานะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ มันก็จะมีเหมือนกับขนสัตว์นะ ไม่ใช่หนามแหลมนะ แต่ผมว่าจะว่าแล้วดูแหลมๆ <laughs> หรือเปล่านะ อันนี้ไม่ผมก็ไม่รู้เลยนะ เพราะผมไม่เคยดูนะ เออ แต่คิดว่าคงไม่ใช่นะแนวแฟนตาซีอย่างนี้ใครจะมาใส่หนามแหลมนะ อันนี้ก็เป็นรองเท้านะ รองเท้าก็จะเหมือนเป็นเกราะหน่อยๆนึง เป็นเกราะอ่อนอะไรเงี้ย เนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อ่า จำไว้นะเวลาวาดไอตัวเอกริมุรุนี่ตัวต้องร่างบางๆหน่อยนะ มันถึงจะเหมือนนะ อย่าวาดให้มันอวบไป นี่ ขาก็จะทรงกระบอกเลย อ่า มันจะมีรอยยับนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะต้องเสียบขากางเกงเข้าไปใน รองเท้านะ รองเท้าบูท ที่จะมีขนสัตว์แหลมๆเป็นหนามอย่างเงี้ย เออเนี่ยนี่ผมก็พยายามมั่วให้มันดูดีแล้วนะ เนี่ยประมาณเนี้ย อ่า เนี่ย ขาก็จะเป็นขาตะเกียบรีบๆหน่อย ก็เป็นรองเท้า อ่า ตรงนี้ ปุ๊บ อ่า เอาง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องเอายาก โอเค เนี่ย ประมาณเนี้ย อ่า น่าจะพอคล้ายริมุรุอยู่นะ อืม ใช้ได้ อ่า นี่ผมไม่รู้ว่าวาดแล้วน่ารักหรือเท่นะเนี่ย เพราะว่า character ตัวนี้หน้าตาดูคล้ายผู้หญิงอะ อ่ะ แถมดาบให้ละกัน จะได้ดูโหดๆหน่อย นี่ดาบ นี่คือโครงร่างมันก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวร่างแล้วดาบเบี้ยว <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆมือใหม่เพื่อนๆก็ใช้ไม้บรรทัดได้นะ แต่ถ้าเก่าแล้วอย่าใช้นะ เบี้ยวก็เบี้ยวไปนะ แบบนี้เลย นี่วาดปอกดาบ อ่า ตรงนี้เป็นโกงดาบ ง่ายๆเลย สี่เหลี่ยมผืนผ้า ไอ้ตรงนี้เป็นสายรัด ปุ๊บ อ่า แล้วก็เป็นด้ามจับครับ เบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยอย่าถือสานะ <laughs> เพราะว่าผมนั่งนี่ผมนั่งตัวเอียงนะ ผมกะไม่ค่อยได้อ่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นลูกกลมๆห้อยตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้ ไม่ใช่ส้มนะครับ <laughs> เป็นของประดับห้อย มาวาดผมครับ แถมตรงนี้หน่อยนึง ยาวหน่อย อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนนะครับ ขน ขนผ้าพันคอ โอเค แค่นี้ก็เท่แล้วนะ มาครับผมดันลืมนะครับ <laughs> เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์นะผมก็วาดสไลม์ซะหน่อยนะ ตัวนี้เลย ตัวสไลม์ นี่หยีตาน่ารักน่ารักยุยยุยครับ ปิ๊งปิ๊ง อือหือใช้ได้ เม็ดสีของสไลม์อำมหิตด้วย light blue ผิวหน้าริมุรุเนียนใสไร้สิวฝ้าเกลี้ยงเกลาด้วย blush แบบบางๆ ปาด sand อย่างสุภาพให้เบามือ พยายามอย่าลากมั่วเด้อ เฉดเงาใช้ orange แต้มค่อยๆจิ้ม เดี๋ยวจะเละคามือซะก่อน เป็นผู้ชายก็ต้องเข้มด้วย brown แววตาโคตรโกงด้วย gold แก้มสไลม์มุ้งมิ้งดุกดิกง่ายๆด้วย pink ระบาย cerulean blue ย้อมสีผมเส้นผมให้แตกปลายทั้งหนังศีรษะ ขยี้สีขาว เพื่อระงับไม่ให้เม็ดสีแตกปลาย คงสภาพความเนียมของเม็ดสี เพิ่มความหรูหราหมาเห่าด้วย gold เฉดเงาดูดุดัน ระบาย Van Dyke Brown แบบง่ายๆ อาวุธนี่คมกริบด้วย brown เว้นแสงขาวให้เนียนหน่อย อย่าให้ใครจับโป๊ะได้ว่าเราประหยัดสี แล้ว blend copper blue ไปให้ทั่วละเลง mortar ให้กางเกงดูมีมนต์ขลังของสไลม์ระดับเทพ สุดโคยโคตรเฟี้ยว
Tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.